พี่สี่มา ที่หาเจ้าอ๋อ พี่ภูกำลังไปเอาให้ พี่ภูกำลังไปเอาให้ ไปวนไปหาพวงมาลัยแล้ว โทรไม่มาเหรอ
ไม่ ไม่
อะไร
ไม่
อันนี้ของพี่ไม้ให้น้องเหรอ ขอบคุณค่ะพี่ไม้ ว้าว
ฮะ
ต้องทำหน้าดุใส่พี่เฟซด้วยเหรอ แต่พี่เฟซกินด้วยสิ ได้ไหม ไอเฟซอันหนึ่ง ขอบคุณครับพี่ไม้ก่อน นี่ ขอบคุณครับ
ไม่แบ่งเลยอ่ะ แต่วันนี้พี่ป้าแพรไม่ต้องมาหา
อันนี้พี่วุ้นมานะ ไหนได้อะไรมามั่ง อ้าวโดนข้อจำกัดอีกแล้ว
ก็แม่ขนมโชว์ขนาดนั้นไม่โดนเหรอ
ไอเฟล
เยอะเลย เอามือออกไปแม่บางแล้วออกแล้ว ไม่ได้
เก็บใส่ถุงรู้ทำไม
ขอหนึ่ง
เก็บใส่ถุงมันหกเต็มเลยไปใส่ถุง
แบบนั้นไม่ร้องเลย
เก็บชอบเพลงจริง เก็บ ให้เรียบร้อย
ขอหน่อยอันหนึ่ง
เก็บ บอกเก็บก็เก็บ เก็บเร็วๆอะไร
ด้วย คนเราก็ด้วย
ก็ช่วยอะไรล่ะตัวเองเป็นคนทำหกอ่ะ เร็วๆเก็บเร็วๆ
แม่ นะครับ
ครับ
เรียกเพื่อกันมาก
ฮะ
แม่ไม่ไปแต่งตัว
อะไรนะ
เรียกกลับไป เหนื่อยมากอ่ะ ที่นาทีอ่ะ
เล่นหน้าเวทีอ่ะ
แล้วก็เหนื่อยมาก
แล้วก็เหนื่อยมาก
ถ้าใครให้ไปเล่นน่ะ
เป็น หน้าเวทีอ่ะ
นี่นะแม่ฟังแบบนี้นะ
ให้เฟซแกะให้เฟซแกะให้น้องนี้ให้แม่ทำเพลง
แม่เป็นยังแกะไม่ได้เลยั
พี่เดคร บ
นี่นะคะ
แกะให้เพื่อนหน่อยครับ
แกะให้เพื่อนนะคะ
หลังลงแล้วก็ได้ครับมาตรงต้องแก่
มันยังแกะไม่ได้เลย
พูดดีๆดิ
ใช่พี่พอเข้ามาถึงวัดอะมันจะมีซุ้มแรกอะนั่นแหละมันจะอยู่หลังโรงลิเกเลย พี่เดินพี่จอดรถแล้วพี่เดินมาข้างหลังโรงลิเกเลยก็ได้ ครับพี่ รบกวนหน่อยนะครับ
ดินคนดูเรียก ดิน ดูมาหา
ครับ เก่งมากตัวนี้เดียว โตคนเป็นพระเอก ขอเป็นแบบพ่อเต่าได้ไหม เล่นค่ะเล่นค่ะแต่ว่าแม่ยังแต่งตัวไม่เสร็จ วันนี้หนูได้สักพวงยังอ่ะโอ้พี่ยิ้มเย่ดมยาดมแล้วเป็นไง
พี่วุ้นบอกว่าวันที่20ด้อมจะไม่มีใครคุยได้เลยนะ เอามานี่มาเลย
มีแอดมินหนูไปอยู่หน้างานอ่ะแอดมินอ่ะ หน้างานที่เซ็นทรัลอ่ะแม่ค่ะ
เขาบอกไล่เลยให้ผู้ชายอะไรนะไล่เลย
ได้เลย
นะคะ
ไปนะคะพี่ฟาง
เต่าไม่ออก
Easy.
ถ้าขออยู่ซับเป็นอ่ะ
ด้วย
ไม่มีพี่ ผู้หญิงเต้นลอตเตอรี่อะแต่ว่า ลอตเตอรี่อะเต้นเนี่ยมีพี่ อ่ะจริงๆอะเต้นแล้วเราจะผมลงกันยังอะ เราต้องรอเพชรพลาดป่ะ จริงๆอะเต้นได้นะเนี่ยแต่พี่ติร้องได้อะ เหรออุ้ยเขาฝากซื้อเหรอขอโทษเขาด้วยนะ
เจ้าค่ะแม่
ให้พี่เต๋าเกี่ยววันที่10
ครับ
ครับ
มันเหนื่อยมาก เอ้ย
ไหนดูดิพี่เต่าเกี้ยวเหรอ บอลไหนดูดิ ไหนดูดิ เกี่ยวใครอ่ะ
ไม่เห็น
FC กรีดหน้าดูแน่เลย เอ้ย
เจ๊ดอกไม่ต้องเล่น
การนี้
ตายแล้วหนูเป็นพระเอกเลยอ่ะไม่ได้ซื้อบัตรกลุ่มปิดเลยอ่ะ
หมดแล้วอ่ะอร่อย
แหนลืมชม
หนูไปตั้งแต่เมื่อคืนอ่ะแต่เรายังอยู่เลยอ่ะ
อะไร แล้วมันอาจจะแต่งหน้า รออะไร
ลองเพื่อนอยู่ไหน ลองเพื่อนอยู่นี่ลองเพื่อนอยู่นี่ นี่นี่นี่ อะตอกโก
มี challenge ไหมไม่มี
ไหน เอ้ย
เออมิ้นช่วยทำหน้าที่แอดมินในด้อมให้หน่อยเพราะว่าวันนี้ แอดมินอยู่หน้างานที่เซ็นทรัลกัน
วางทัดเลย
ช่วยขายพวงมาลัยหน่อย
แม่ดู
โหลครับ
โอเคขอบคุณครับ
อะไรนะครับ
วันนี้น่าจะเป็นนักหยุ่มด้วยอะ
ตรงรถตู้
วันนี้น่าจะหยุ่มด้วยไม่วัดบางเคียนใช่วัดบางเคียนวิเชียรฉายค่ะ
พ่อ พ่อเอาพวงมาลัยมาส่งอ่ะ
ไป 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 ไป
อยากเห็น challenge
อันนี้เลย เอาพวงมาลัยให้หน่อยดิ
รอก่อนไม่ค่อยดีไม่สบายเด็ก จะ challenge อะไรอ่ะ
พ่อเอาของให้หน่อยดิ
แต่งหน้า
เอารางวัลมาส่ง
หลับ
อยู่
นั่นแหละ
หายไปไหนเลย
ไม่ค่อยดี
แก แก โอ้ยคนจะแต่งหน้าที่แกนั่นแหละ
อืม ส่งของเหรอส่ง
เบาเบา ตบเบา แม่ให้หนูตบเบาๆใช่ไหม
เล่นพี่เล่นสองพี่เลยเหรอคะไม่ค่ะวันนี้ค่ะเป็นโจ๊กเกอร์แฟมิลี่ปะทะ
น้ำได้อะ
ลิเกไงปะทะตลกลิเกไงค่ะ ได้ติดตามเปล่า บัตรกลุ่มปิดบอกเลยว่าอาโนหล่อมาก
มีน้ำไม่มีมีแต่
ไปเร็วสิ
น้ำก่อนน้ำ
รีบกินข้าว
กันจังหวะพอดีเลย โอ้แต่พอดีเลย
มาลูกไป
มันกับลุงวันเหรอได้ปิดไว้
เอามาให้ เอาไว้ข้างได้ป่ะ
ฝากดูน้องฝากเฝ้าน้องเฟล
พี่ FC ขาเดี๋ยวยังใส่
เฟลอยู่นี่นะเดี๋ยวแม่มาพี่อัง
FC
เธอไม่มาวันนี้เธอไม่มาเซ็นทรัลเธอผ่านแล้ว
ล้างค่ะ
อ๋อแล้วมันไปตกตรงไหน ข้างในเลยอ่ะ
ฉันต้องไปซื้อบัตรกลุ่มปิดบ้างแล้ว เธอได้ซื้อไลน์ป่ะ
ความจริงวันนี้จะไป
เดี๋ยวต้องไปย้อนหลังแล้วมั้ง
เซเว่น
พี่ใส่ข้างเดียวป่ะเมื่อคืนอ่ะ
ไปใส่ชุดเองก่อน
แม่จะฝากไลค์กับน้องสิ ด้วย
ใช่อันนี้พี่อังฝากสั่งมาให้โฟกอ่ะ